รถ Volvo s forty เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Volvo เข้ามาตรวจเช็คด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ จับเกจวัดค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่ ยี่สิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบแปด องศาค่ะ ตรวจเช็คภายนอกตามข้อต่อต่างๆแห้ง แผงแอร์ด้านหน้าแห้งสนิทค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งสองหนึ่งสองห้าสี่ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุด สปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ เดี๋ยวปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ มีสายน้ำยาแอร์รั่วค่ะ ก็สายกลางด้านล่าง เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบที่สี่ขีด ค่าความเย็นจาก สามสิบ ลงมาได้ที่ สิบ องศา อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา ค่าด้าน low อยู่ที่ สี่สิบ high อยู่ที่เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบค่ะ ถือว่าความร้อนของระบบแอร์สูง ตอนนี้ก็เปิดฝากระโปรงรถเดินเบาในร่มค่ะ ถ้าปิดฝากระโปรงรถเร่งเครื่องหรือว่าจอดกลางแดดก็อาจจะความร้อนทะลุ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ได้ค่ะ คอมตัด คอมทำงาน สภาพตู้แอร์คันนี้ไม่มีกรองแอร์มาค่ะ ตู้แอร์ค่อนข้างอุดตันฝุ่น ช่างจัดการแกะสายน้ำยาแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็จะเห็นว่าด้านนี้ว่ามีคราบ น้ำมันเลอะๆค่ะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนสายใหม่ให้ เซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถ Volvo เอส สี่สิบ ค่ะ ก็จะมีตัวสายน้ำยาแอร์ สายเก่ารั่ว อันนี้จะเป็นสายใหม่ เปลี่ยนไดเออร์ให้หนึ่งลูก ไดเออร์ก็จะได้นำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลค่ะ นี่ก็จะเป็นไดเออร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ เติมน้ำมันคอมชดเชยที่รั่วออกไป เปลี่ยนลูกยางโอริงจุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถ Volvo เอส สี่สิบ คันนี้ค่ะ ทางจัดการเติมน้ำมันคอมแอร์เพิ่มค่ะ รถ Volvo เอส สี่สิบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกพร้อมกับลูกยางโอริงสายเข้าออกไดเออร์ให้สองตัว เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใส มีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์สายกลางให้หนึ่งเส้น เปลี่ยนลูกยางโอริงสายกลางให้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติ ค่าด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ สองร้อย ความเย็นที่วัดออกจากช่องลมก็ได้อยู่ที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งสองหนึ่งสองห้าสี่ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ